สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปกินอาหารนานาชาตินะจ๊ะ และส่วนคลิปนี้ก็จะรีวิวต้นแอปเปิลแล้วก็รีวิวการกินแอปเปิล หลังจากนั้นเราก็จะไปเล่นน้ำที่ชนบทนะจ๊ะ ในชนบทในสวีเดน และหลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดกับเรา ดูซิว่าเราจะได้เห็ดไหมนะจ๊ะวันนี้ตามมาเลยจ้า
หวานมากเลยจ้ะ กรอบอร่อย นี่แหละ
หลังจากที่ไปบ้านพี่เขาแล้วเราก็มาลงน้ำนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ แม่น้ำที่เราจะมา
Media olika
เล่นน้ำกันจ้า
för att det finns inte kärlek i Vem är det här på en jättehäftig
มาหาเห็ดด้วยจ้า มาหาเห็ดด้วย วันนี้เข้ามาชนบทต้องมาให้คุ้มจ้ากำลังเดินหาเห็ดอยู่ เจอแล้วจ้าหนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดไม่รู้เห็ดอะไรเหมือนกัน นี่เลย โอ้ยแต่มันแก่แล้วนะพี่ นี่จ้าเห็ด ตกลงแล้วเราก็ได้เห็ด3ดอกจ้าแต่ไม่เป็นไรเราก็กลับบ้านไปกินส้มตำต่อเลยนะจ๊ะ ก็ติดตาม EP 3 ต่อไปนะจ๊ะว่าเราจะทำอะไรต่อไป ก็ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ